สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้องครับ สวัสดีอีกมื้อหนึ่งพี่น้องครับมื้อนี้ตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้านะครับสิลงวัดครับพี่น้องมาครับวันเสาร์มื้อนี้เป็นวันเข้าพรรษานะครับจารย์เราก็เลยตื่นแต่เช้านะครับสิเตรียมของลงวัดนะครับถวายสังฆทานถวายน้ำดื่มถวายหลอดไฟนี่แหละพี่น้องนะครับแล้วก็ภัตตาหารเช้านะครับผมผู้เฒ่าผู้โอเพิ่นก็เตรียมการแล้วนะครับมื้อนี้ฝนตกฝนตกครับพี่น้องครับฝนตกเบิดมือเบิดคืนเลยครับนี่จนสวดเศร้ามับเลยพี่น้องเอ้ยนะครับนี่เพราะท่านได้เศร้าอยู่นี่ยังสวดสวดอยู่ครับนี่อยู่ตรงเงื่อนจานร้อยนี่แหละพี่น้องนะครับฝนตกยังไม่หยุดเลยนะครับเสด็จเอารถใหญ่ไปใส่ของลงไปน้ำนะครับพี่น้องครับฝนตกเบิดมือเบิดคืนฝนตกดีขนาดพี่น้องครับเนี่ยโอ้ยคำฟ้ากึมฝนเมฆกึมไปบุนะเมฆกึมเมฆดำมาแล้วไปะปะเอื้อนแล้วนะครับลงวัดพี่น้องครับปะไปอันเขาวัดเขาว่าน้ำกันจังมือพี่น้องเข้าบัดนี้นะครับมื้อนี้วันเสาร์ครับบ่ได้ส่งของให้พี่น้องนะครับมื้อนี้ก็เลยสิลงวัดน้ำเพลินนะครับผู้เฒ่าผู้โถเพิ่นพาลงวัดมื้อนี้นะครับ ไปเข้าพรรษานะครับถวายสังฆทานถวายหลอดไฟถวายน้ำดื่มนะครับแด่พระภิกษุสงฆ์นะครับพี่น้องครับอ่ะมาเดี๋ยวจะร้อยสิบห้าลงวัดนะพี่น้องเด้อตามมาเลยฝนตกครับพี่น้องเอ้ยฝนฝนลงไปแล้วนะครับกำลังลงวัดแล้วขนมบ่น้ำดื่มคอยดิน้ำดื่มสุดสังฆทานเทียนอยู่ในรถของจานร้อยซื้อมาอีกชุดหนึ่งนะครับลืมข้าวขนมเอาแล้วตีน้ำประหยัดน้ำดื่มด้วยต่อคอยดิต่อคอยดิขัวต่อคอยดิขัวต่อต่อเงินต่อทองยายเปียเราลงไปก่อนแล้วติมันยายเปียเราไปแล้ววะเต้าโอ้ยเด้ขัวต่อโอ้แสดงว่ามันจงไว้เด้นี่ขัวต่อลงวัดพี่น้องเอ้ยต่อเงินต่อทองเมื่อวานนี่ต่อห้างหนึ่งนะครับพี่น้องป้าสันไปเอาน้ำแล้วก็สิลงเลยเอาขึ้นรถคอยเด้อไปสิเอาขึ้นน้ำไปเด้อไปเด้อเอาน้ำก่อนลืมน้ำไม่ได้นะเนี่ยอ่านี่สบายน้ำน้ำเนาะพี่น้องเนาะอ้าวออกมาแล้วพี่น้องครับเก็บภาพบรรยากาศทางเขาวัดจักหน่อยสู่พี่น้องเบิ้งนะครับทางเขาวัดบ้านจานร้อยพี่น้องเอ๋ยนี่นะครับประตูโค้งโอ้คนมาหลายแหละตัวนี่เข้าพรรษาลาพระเจ้านะครับโอ้ยพุ่นนะครับอ้าวกรุณาใส่แมสด้วยเพราะว่าคนเยอะนะครับวันนี้นะครับพี่น้องเอ๋ยหาหมองจอดรถก้อนบาทในเฮ้า เดี๋ยวเขาไปไหว้พระนำกันนะครับพี่น้องครับรับศีลรับพรนำกันเนาะ เอาละครับพี่น้องมาฮอดวัดแล้วครับตอนนี้นะครับเพิ่นสิมี เพิ่นสิมีท่านผู้ซอยครับเพิ่นมานั่งเขียนไว้ถ้าให้คนเพาะบุญเพาะทานนำนะครับนี่นะครับ เราจะรอยกสิทธิ์นำน้ำเพิ่นคือกันละครับ ฝากเทียนพรรษากับหน่อยนะเด้อท่านผู้ซอยเด้อ แล้วไปไหว้พระ โอ้เจ้าน้อยจังเข้าไปดอกสนามโอ้คนหลายแล้วตัวนี้ มีหอดกองบุญพี่น้องครับนั่นกองบุญสองกองเดี๋ยวจะรอยสิย่างเข้าไปอยู่ นะครับเดี๋ยวเตรียมตัวสักครู่ก่อน นะครับเอาใครจะดอกพี่น้องเฮากับปิดผ้าปิดจมูกปิดแมสสุขูสุคนอยู่ นะครับหมายความสำคัญกับ โรคไข้ไข้เจ็บอยู่นะครับผู้กำลังลงมากก็มีพี่น้องเอ้ย นะครับตากฝนแข่งฝนมาแล้ว โอ้ผู้สาวบันทึกเข้ามานะตัวเนี่ย ล่างเลยล่างเลย ผู้สาวก็เขาวัดเขาว่าอยู่ตัวเนี่ยเอาไปไปอีหลาไป โอ้ลูกพี่กันมาตัวเนี่ย ครับครับครับ จวดจ้าดจวดจ้าด ฝนพี่น้องเขากำลังลังไหลมาฝนก็กำลังเทลงมาฝนก็ดีเอ้า ถ้าบุญสิเป็นครัวพี่น้องถ้าบุญเป็นครัวนะครับบุญ มาเดี๋ยวอัน มาเพาะมาท่านมาโม่น้ำเพิ่นก่อนจักสิเข้าไป แล้วหรือเปล่าไปต่อคิวนะเด้อ ต่อคิวน้ำเพิ่นก่อนเด้อ เดี๋ยวบริจาคอ่าอิหยังก่อนเขาเจ้าเอิ้นเฮ็ดบุญเฮ็ดบุญเฮ็ดกองบุญน้ำเพิ่นก่อนจะเข้าก่อนพี่น้องเดี๋ยวจังสิพาเข้าไปทางในนะครับ เอาละครับพี่น้องครับมาฮอดวัดแล้วครับตอนนี้ก็ น้ำ กับเครื่องถวายสังฆทานกับซองนะครับ ส่วนภัตตาหารนั่นก็ว่างให้แล้วนะครับภัตตาหารว่าง ใส่ผ้าขาวแล้วนะครับนี่ครับพี่น้อง ไหว้พระเรียบร้อยนะครับ ก็เลยพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศภายในวัดจักหน่อยหนึ่งนะครับพี่น้อง นะครับพระสงฆ์เฮากะ ทั้งเบิดกะหกลูกนะครับ มีหกลูกนะครับ นี่นะครับ อ่ะเอาบุญมาฝากพี่น้องเด้อมานี่เด้อนะครับมีกองบุญพร้อมสองกองนะครับนี่ครับ กองบุญด้วยสองกอง ครับ ผู้เฒ่าผู้โถพาลงวัดครับพี่น้องมานี่ ครับ นี่ครับอะไรเป็นกองบุญพี่น้องครับ กองบุญมีสองกองนะครับอันนี้กองบุญน้ำนะครับพี่น้องนะครับ กองบุญแบบ ประเพณีอีสานบ้านเฮาอ๋อ แม่ยานางเรานั่งเฝ้ากองบุญเลยตัวนี่ฮัลโหล จ้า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 แม่ยานางเฝ้ากองบุญเลย
ก้อนหมูเลยยังก็ได้
เฝ้ากองบุญเนาะ นี่ล่ะคนได้บุญหลายพี่น้องเอ๋ย นะครับ
ได้ขึ้นวัดทุกคนละบาทเนี่ย
บรรยากาศภายในวัด นะครับ นะครับ บ้านจันร้อยกับซิมีทั้งเบิดนะครับร้อย สองร้อยกว่าหลังคาเรือนนะครับสองร้อยกว่าหลังคาเรือนครับตอนนี้นะครับ คนก็สิหลายแน่แต่ว่าเพิ่นกับป้องกันทุกคนครับพี่น้องครับ ก่อนเข้ามาก็มีอสมเพิ่น ฉีดน้ำยาล้างมือนะครับแล้วก็ผ้าปิดจมูก นะครับในหมู่บ้านเฮานะครับ เพราะว่าบ่มีคนมาแต่ทางอื่นมีแต่หมู่บ้านมีแต่คนบ้านเจ้าของนะครับพี่น้อง นะครับในต้อง ชี้แจงความเข้าใจนะพี่น้องนำว่าคนหลายนะพี่น้องเนาะ เป็นมือเข้าพรรษา นะครับ แต่ทุกคนมันก็ใส่ผ้าปิดจมูกล้างมืออย่างดีนะครับพี่น้อง ก็ พระ สงฆ์องค์เจ้าเพิ่นก็ คือว่าเพิ่นต้องเทศต้องสวดเพิ่นลางองค์เพิ่นก็บ่ได้ใส่เนาะพี่น้องเนาะเอาตัวนี้ก็คือตามฮีตตามกล้องตามประเพณีนะครับอีกจักหน่อยมาใส่บาตร นะครับพี่น้องอีกจักหน่อยก็จะได้ใส่บาตรนะครับ นะครับเข้าพรรษาก็ ปีละเทื่อนะครับพี่น้อง เข้าแล้วอีกประมาณสามเดือนก็ได้ออกพรรษาอีกนะครับ นี่เบิ่งภัตตาหาร ภัตตาหารนะครับนี่ ภัตตาหารอาหารหวานข้าวโอ้พ่อใหญ่คิด สุดยอดเลยพอมามากระทายก
ตายเอาตอนย่อเพราะเขาเนี่ยนะ
เอาตีเออเออโอ้ยผมหัวตะมาพ่อใหญ่ นี่นะครับพ่อใหญ่ละพระไทยตอนที่ออกพระเขาเนี่ย ภัตตาหารหวานข้าว นะครับ อาหารตามฤดูกาลอาหารบ้านเฮาพี่น้องแกงเห็ดแกงหน่อไม้อ้อมขี้เหล็ก นะครับลวกผักกันจอง นะครับบักลำไยซุปหน่อไม้เนี่ยย่ำเนี่ยนะครับข้าวต้มขนม นะครับ ใส่นอขัวต่อจานร้อยอยู่ใส่นอ <laughs> โอ้พูนพูนเห็นแล้วครับขัวต่อนั่นนะครับนั่น นะครับเมื่อนี้จานร้อยได้ขัวต่อมาลงมาน้ำเพิ่นนะครับ เพราะว่าเพิ่นว่าต่อเงินต่อทองว่าสั่นเพิ่นว่านะครับ ต่อชีวิตต่อโชคชะตาต่ออายุการงานต่อส่วนสุเนียพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าผู้เฒ่าเพิ่นว่าก็เลยว่าเอาเอาขัวต่อนี่ละมาน้ำเพิ่นนี่เฮ็ดแล้ว ของของจานร้อยมีผู้เดียวต้นๆเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาได้บุญน้ำกันพี่น้องมานี่นะครับ มาถวาย สังฆทานถวายน้ำดื่มถวายหลอดไฟถวายเทียนพรรษาน้ำกันนะครับ ถวายภัตตาหารใส่บาตรน้ำกันนะครับพี่น้องครับเอา พี่น้องก็มาหลายแล้วนะครับ ตามฮีตตามข้องประเพณีผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพาเฮ็ดนะครับพี่น้องเฮาก็สืบสานต่อไปเฮาคนรุ่นใหม่ นะครับเฮาก็สืบสาน นะครับผู้เฒ่าผู้แก่พาเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดน้ำเพิ่น นะครับเอาไว้บอกลูกบอกหลานต่อไปเป็นรุ่นต่อรุ่น รุ่นสู่รุ่นนะครับพี่น้องครับนี่คือการ เข้าวัดเขาว่าการเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลนะครับพี่น้อง อามาอยู่ครับอสมเพิ่นอามาอยู่เอาเอาเอาผู้บ่ทันได้แมสเอาไปแจกกันเด้อแจกกันแจกกันนั่นเออ แจกกันแจกกันสำหรับคนที่ยังไม่มีแมสก่อนจะเข้ามา
แล้วนะครับข้างนอกแล้วเขามานะครับเริ่มสายแล้วนะครับ
เอาแล้วแล้วเพิ่นว่าเพิ่นเอื้อนแล้วพี่น้องเอ้ยผู้ใหญ่บ้านใหม่ครับ
ทำเวลาจังหน่อยนะครับ
ไอ้จานร้อยครับพี่น้องนี่เพิ่น ผู้ตำแจ่วตำน้ำพริก แต่ใดผู้ใหญ่บ้านไม่ไม่หมัดหมาดมือสองมือนะครับแน่ พาลูกบ้านกับพ่อใหญ่ นะครับพ่อใหญ่มกทายก
แล้วแล้วก็ข้างนอกเนาะ นะครับ แล้วเราก็ทั้งทั้งหนาศาลาเข้าแล้วเขามาเด้อ แต่ว่ามันสายแล้วนะครับฝ่าฝนก็เป็นใจนะครับก็เลย มีปัญหาในเรื่องน้อยเฮ็ดให้ช้าลงไปนะครับแต่บ่เป็นหยังเพราะมาทำบุญร่วมกันนะครับพี่น้อง แต่ขอเรียนเชิญเข้ามาทางในศาลา การประเรียนของเฮานะครับ ผู้ที่กำลังเดินทางมาก็ดีเข้ามาครับเข้ามาก็จะได้ผู้ใหญ่ คารวะเป็นพระทำพิธีทางสงฆ์ต่อนะครับ
อ่ะพี่น้องครับบัดนี้เพิ่นสิเริ่มแล้วครับเดี๋ยวอาจารย์หลอยขออนุญาตว่างกล่องซ้ำนี่นะพี่น้องเด้อเอาเอาบุญมาฝากน้ำกันมื้อนี้นะครับพี่น้องครับอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงสุขสุขคนร่ำรวยร่ำรวยนะพี่น้องเด้อขออนุญาตไหว้พระฟังธรรมนะเพิ่นครับพี่น้องครับเอา สาธุ